ยินดีต้อนรับท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นท่านหากท่านใดมีโอเพราะว่าเขาจบไปแล้วพวกนี้เขาสามารถที่จะ ถ้าพูดง่ายๆติดต่อระยองไม่ถึงไม่ถึงร้อยคน นอกนั้นเป็นเด็กภาคอีสานหมดส่วนใหญ่เนี่ยให้โควต้าให้โควต้า เด็กที่ระยองเนี่ยระดับสาย หลายคนก็เข้าใจว่าคือไม่ได้มีความสำคัญจะจริง แต่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้น เมื่อส่งผู้เราส่งแผนกอาหาร เข้าแข่งขัน ทำอาหารโดยทีมที่เข้าแข่งขันเนี่ยทั่วประเทศมีเข้ามาใช้ได้ เข้ามาร่วมใช้ได้ครับเพราะว่างบประมาณที่ได้มา
จากการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของจังหวัดระยอง
ก็เดี๋ยวถ้าถ้าท่านไม่ได้มาตรงนี้เดี๋ยวท่านก็จะตามไปแล้วท่านชนะก็ให้ความสำคัญถ้าเกี่ยวกับการศึกษานะครับท่านก็จะ มาอย่าง
มีที่เดียวนะครับทั่วประเทศนี่มีที่เดียวที่เป็นเทคนิคนะครับ อาชีวะทัดเทียมกับสากล ระดับนานาประเทศนะครับ การทำมาตรฐาน
นายกเทศมนตรี ผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้เข้าร่วมประชุม
สถาบันการศึกษาของเรามีหน้าที่จะสื่อสารไปยังคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองว่า
แล้วก็ เรียนนี้ว่า ค่าใช้จ่ายลดภาระเรื่องสิ่งต่างของหน่วยงานอื่นมันทำให้การขับเคลื่อน
ในพื้นที่ภาคพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี อยู่ที่
แล้วทีมของเรานะครับที่เรายืนหน้าตาสลับขึ้นอยู่เนี่ยจะไปพบกับทุกท่านไปทำงาน
จริงๆจังหวัดระยองมีทั้งหมด ห้าสิบแปด ตำบล แต่เราใช้การคัดเลือกมานะคะโดยผ่านกระบวนการลงสนามของทีมคณาจารย์ของมหาลัยราชภัฏ
ใหญ่ เราเป็นวิทยาลัยเทคนิคระยอง แต่มีสอนคหกรรม